นี่มาอีกแล้วครับผม แต้มที่สองเป็นปลากระทิงเนาะลายสวยงามเลยบ่แม่นงูนั่นแหละ กับบรรยากาศฝนตกครับ นี่ปลายังวะอุ้ยหนักอยู่ด้วย โอ้ปลาหมอตะกาบ หรือปลาหมอช้างเหยียบอู้ตัวยังไงเลยวะ นี่ครับผม นะเอาไกลๆนะ นี่ปลาหมอตะกาบมัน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 โอ้กระตูกัน โอ้ ได้บ่ได้บ่ปลาตอดเนี่ยปลาตอดแล้วตอดเยอะ ตอดอีกแล้ว ตอดอีกแล้วเอ้ยอยู่บ่อยู่บ่โอ้ย
อยู่
อยู่อยู่ปลายังปลายังเอ้ยมาแล้ว เฮ้ยเอ้ยกระทิงอีกแล้ว เอ้ยใส่ใส่ใส่มันมันมัน เออ ตัวที่จะได้ครับ <laughs> ปลากระทิง
ที่สามครับ
นี่ ปลาแสบเลย โอ้
แล้วครับ
แม่ ได้อีกแล้ว
ฉลาด
ปลาฉลาด <laughs> ฉลาดได้หลายตัวอยู่เดี๋ยวนี้เนาะเออผลงานเท่านี้ ได้หลายเติบอยู่เด้โอ้ตึกปลายปากเออตัวนั้นไปแล้ว เอาจังได้จังได้ <laughs> ไปกินแล้วลวดซะแล้วหัวหน้า วันนี้เรามาตกปลากันนะครับผม <laughs> ตกปลาแม่น้ำเพชรบุรีนี่ บรรยากาศ นี่เป็นผลงานชั่วคราวของเรานะครับ ที่ได้ตกมาได้เนาะปลาตะเพียนกับปลากระทิง ใส่พอได้อยู่ กับตัวนี้อีก มาสามตัวแล้ว เหยื่อเป็นขี้กระเดือน โอ้อย่างหลายเลยผมนะเป็นก่อนนะ
อะไรมันไม่มีไม้
เผื่อหมาน กระเบ็ดสี่ขั้น ไปเบิ่งกันครับนะคันที่สมตอดนะ
ไม้ก็ไม่มี
โดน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  โดดไหม อุ้ยโดด โอ้ เดี๋ยววะ <laughs> ประเด็น เอออุ้ยอุ้ยตัวใหญ่ ตัวใหญ่บ่ อุ้ย
เฮ้ยหลุด หลุดเลย หลุด เย้ย
ติดต่อนำป่าผม
เออติดต่อนะ
ปีศาจเลย
อุ้ย
เก็บเงิน
มันขาดบ่
ขาด
ขาดเลย
ติดต่อ ตอนนี้ดีจะบ่เห็นตัว เหี้ย บ่แม่นเหยื่อหมดแล้ว โอ้ ต่อมา รอหมานี่ จะบ่อยู่แล้ว มาแล้วครับผมปลาฉลาด แต้มแรกแต้มแรกมัน
นี่
ขาดแล้วขาดแล้ว โอ้เป็นอะไรที่สายยัน ตอดเยอะมันบ่นี่นะ ตอดเลย อืม ที่ยันนะ หัวบ่ หัว บ่ถือ ถืออยู่บ่ กินดีดี โอ้ย ไปเลย น่ะเห็นบ่ คันหนมลงไปเลย
ฉลาดอีกก็
โอ้ปลาสลัด อ้าวหลุด
หลุดแล้ว
โอ้หาเว้ยหลุด
เลย เลย
ได้หลายๆ น่ะ ได้หลายๆ แล้วก็รีดเอาเนื้อมันน่ะ ทอดมัน แซ่บเลย นี่ มาอีกแล้วครับผม แต้มที่สอง เป็นปลากระทิงเนาะ ลายสวยงามเลย บ่แม่นงู นั่นแหละ กับบรรยากาศฝนตกครับ นี่ ตอดดีขนาดได้เนี่ย แต่เพิ่งได้สองโต <laughs> ครับผม มันๆ มันๆ ปลากระทิงนำกัน นั่นแหละ ถืกบ่ ถืกบ่
มันสองคันเลยน่ะ กินสองคัน
เอา ถ่ายกูก่อน <laughs> เอา เดี๋ยวมันติดต่อ นี่ มาแล้วครับผม <laughs> ปลายังวะ อุ้ย หนักอยู่ด้วย โอ้ ปลาหมอตะกรับ หรือปลาหมอช้างเหยียบ อู้ ตัวยังใหญ่เลยวะ นี่ครับผม นี่ เอาไกลๆ นะ นี่ ปลาหมอตะกรับ มันๆ มันๆ มันกระตูกัน นี่ครับ นี่ ของเขาเจ้าก็กินกันเนาะ ของเฮาก็ได้อยู่นี่ เนย ตัวใหญ่อยู่ด้วยนี่ นี่ ตัวสวยๆ เลย หมอตะกรับ ทางพุ้นก็ตอดครับผม นะ คันนี้ตอด นั่นๆๆๆ ตอดละ ตอดละ เอ้ย ถืก ยังมีหอดแนวตั้งกล้องอ่ะ ตั้งแนวนี้แหละ ถืกอยู่ จักปลายังบ่ฮู้ดอก เอาก่อน แม่นอยู่บ่ ยังถืก โอ้ ถืกอยู่ หมอตะกรับอีกแล้ว <laughs> หมอช้างเหยียบ นี่ครับผม มาอีกแต้มแล้วเนาะ เอ้ย ครับแม่น้ำเพชรบุรี มันๆ มันๆ กับบรรยากาศฝนตกปรอยๆ เนาะ ตัวนี้ตอดดีๆ <laughs> บรรยากาศคนละสองคัน อย่างคือตัวเต็ง เอ้ย ตัวตึง <laughs> ในการเยอะหลายกว่าหมู่
เอาไปแปลกันขนาดนี้มันได้หลายคันอยู่
เออ
ว่าถึงได้ 100 คัน ถึงบ่
เออ
100 คันถึง
เออ
40 คัน
เบิ่งคันเบ็ดเอามาตกปลานะ เอ้ย <laughs> คันเบ็ดหน้าดิน หลอกคนแหละ หลอก หลอกจนน้ำ
นี่หลอกหยดน้ำกลมๆ ที่ว่า
ขายไปซื้อเอานั่น
ที่มันหอกของ
เออ มันตก ได้แล้วครับผม นี่ มาอีกแต้มแล้วเนาะ เป็นปลาหมอตะกรับ ปลาหมอช้างเหยียบครับผม ช้างเหยียบ ตอนแรกก็ทำอีก มัน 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 ฝนตกแล้วก็ตก ตกไกลๆ นี่ได้ปลาหมอครับ หลายอยู่ โอ้ ตัวนี้งาม รายงานสถานการณ์ครับผม ตอนนี้ มิดซีรีครับ ปลาบ่ตอดเลย <laughs> ทางพี้ยัดเหยื่อแล้ว <laughs> ใส่น็อตเบอร์ 26 เนาะ แต่กลัว
น็อตครับ
<laughs> น็อตไปแล้ว <laughs> น็อตไปเรียบร้อย น็อตเบอร์ 26 ไปแล้ว ปลาหมอตะกรับตัวนี้ <laughs> มาอีกแต้มแล้วครับผม หมอตะกรับ มัน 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 แม่ ถึกตอนไหนวะ โอ้โหเลยเนี่ย
อย่าบอกไป
โอ้ กินดีกว่า ไปโดนมาครับผมนี่ หมอตะกรับเนาะ ใส่งามๆ เลย หมาน มัน หมาน อุ้ย โอ้ ไส้เดือนหมด ไส้เดือนหายหมดเลยวะ ถืกบ่ นี่มันตึงบ่ มันถืกบ่ เห็นบ่ โอ้ สิหาเลย โอ้ ถืกปลา คันเหลืองมันปลากินนะ เก็บขยะ โดนบ่ โอ้ย บ่แม่น นี่คือตัว เฮ้ย หลุดเปล่า โอ้ ถืก
โอ้ย กระทิง
กระทิงมาอีกแล้ว โอ้ย ถืกปลายปากเลยวะ อย่า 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 เออ ปลายปาก นะ ปล่อยก่อน อุ๊ย ปืน
เฮ้ย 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 เฮ้ย
กินแล้วกิน มา มาแล้วเนาะ อุ้ย มื่นคักเนาะ ปลากระทิง ลายอย่างสวยเลยครับผม มาอีกแต้ม
ลายอย่างสวยเลย
บ่ได้กินแล้ว นี่ครับผม ปลากระทิงมาอีกแต้มแล้ว หมาน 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 นี่ ลงไปแป๊บเดียว
แล้วมันโยนไกลๆ สิ
วิธีการโยนไกลแล้วมันติดต่อ นะ คันสีส้มมีอาการตอด ตึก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 เลยเนาะ เมื่อกี้ นั่นนั่นนั่น เห็นไหม ติดขี้แหแล้ว โอ้ ได้บ่ ได้บ่ ปลาตอดแล้ว ปลาตอดแล้ว ตอดเยอะ ตอดอีกแล้ว ตอดอีกแล้ว เอ้ย อยู่บ่ อยู่บ่ อุ้ย อยู่ อยู่ ปลาหยัง ปลาหยัง อุ้ย มาแล้ว เฮ้ย เอ้ย กระทิงอีกแล้ว เอ้ย ใส่ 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 หมาน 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 เออ ตัวที่เท่าใดครับ <laughs> ปลากระทิง
ที่สามครับ
นี่ ปลาแสบเลย โอ้ จะบอกมันนั่นติดปลายปากมันน่ะ มันกินบ่เข้า
อุ้ย ผมเนาะ
แม่น เอาใส่ถังนี่แหละ ปลดในถังนี่มันสิเหี่ย หมาน มันหมานครับนี่ ผลงานเฮา ปลากระทิงได้สี่ห้าตัวเลยได้รวมกันนี่ พุ่นนะ ปลาหลายอยู่
โอ้ย
กับบรรยากาศฝนตกปล่อยๆ เนาะ แต่ว่าฟ้าบ่ฮ้องครับผม ก็เลยนั่งเอาบรรยากาศนำกันนี่ ขี้กระเดือนใกล้สิหมดแล้วแหละ ขี้กระเดือนฝนตก ไปเก็บมา ยามมื้อคืนนะ เออ บรรยากาศ <laughs> แต่ฟ้าฮ้องนี่ก็ตกไผตกมัน <laughs> กำลังสิซิดเนาะ
โอ้
ตอดตึบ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 เลย <laughs> ว่าคือหมานแต่ว่าน่ะ <laughs> กูคือเงียบแต่ละวันนี้ คันนี้ของเขาเจ้าตอดเนาะ เออ
แล้วครับ
แม่ ได้อีกแล้ว
ฉลาดไหม
ปลาฉลาด <laughs> ฉลาดได้หลายตัวอยู่เดี๋ยวนี้เนาะ เบิ่งว่าผลงานเฮานี่ได้หลายเติบอยู่เด้ โอ้ ถืกปลายปาก เออ ตัวนั้นไปแล้ว เอา จั่งใด จั่งใด <laughs> ให้กินเรื่อยๆ
เอา
แต่ละหัวหน้า
นี่แหละมากินก่อนกูกดเหยื่อเนี่ย
มาอีกแต้มแล้วครับผม มันๆ นั่นแหละ ปลาฉลาด ปลาฉลาด โดนละ โดนละ ได้บ่
บ่ถืกว่ะ
บ่ถืกว่ะ ตอดดีขนาดเลย
ตั้ง ก็สา
ถืกอยู่ ก็สา
ไอ้เหี้ย
ถืกบ่แล้ว เอ้ย นั่นนี่ได้มาแล้ว ปลาตะโกก แม่ ตะโกกอีกตัวครับผม ใน มันๆ มันคือบ่ฮ้องออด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  <laughs>
ปลาตะโกก
ตะโกกขาว ตะโกกขาว ฝนตกคือเก่าครับผม เฮ้ย ของเฮามิดซีรีเนาะ ของเขาตอดเอา ตอดเอาเลย <laughs> คันสีเขียวสั้นๆ นี่ มันมีตกครับ เออ
เนี่ย เอามาให้บ่ ไปกินว่ะ เอา เขาถ่ากินข้าวแล้วมั้งกูอะ
อยู่บ่
อยู่อะ หืม เหงาบ่วะ
เหี้ย แต่ตอนนั้นน่ะปลาตอดแน่นอนแหละ บ่อยู่ ขี้เหยื่อมันหลายบ่ ปลาบ่กินเนาะ นี่ก็เงียบแล้ว สองคันนี่ เงียบมิดซีรีเลย เอ้ย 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 เอาแล้ว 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 เอ้ย เอา คือเงียบบัดนี้ <laughs> กดกล้องแล้วปลาบ่แดกวะ
อ้าว ว่าอยู่
มันบ่เอา
บ่ถืกจักอันเลย
นะ ผลงานของเฮาเนาะ มื้อนี้ เออ ปลาฉลาดได้หลายโตเด้ หมอตะกับใส่ฝ่ามือเลย โตงามๆ นี่ครับผม กระทิงก็ได้หลายโตอยู่เด้ ปลากระทิง นี่ ตัวนี้กระทิงใหญ่เลยครับ ตัวใหญ่กว่านี้ก็เคยได้นะครับเนาะ ใหญ่กว่าตัวนี้ เกือบส่ำ 3 นิ้วก็เคยได้ พูดทางคุณถาวัดเลย <laughs> นะ ผลงานเฮา หลากหลายปลาอยู่ มีปลากระทิงอีกตัว ปลากระทิงได้สี่ห้าตัวครับผม เอ้ย ต้มเป็นตาแซ่บเลยปลากระทิงนี่ นะ ตัวใหญ่อยู่ บรรยากาศฝนตกปรอยๆ นั่งเหงาๆ อะ ปลาบ่แดก <laughs> คลิปนี้เฮาก็พอส่ำนี้เนาะครับเนาะ กับบรรยากาศข้างหลังนี่ <laughs> คลิปหน้าพ้อใหม่ พ้อกันครับผม ผลงาน
แต่ก็มันอยากผมหาเสีย
พอได้อยู่ กับบรรยากาศฝนตกปรอยๆ ครับผม แม่นแล้ว นะ คลิปหน้าพ้อใหม่ พ้อกันครับผม ไปละ ขอบคุณครับ